สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนโหลดเกมดราก้อนบอลนั่นเองครับ อย่างแรกให้ทุกคนกดเข้าแอปนี้นั่นเองครับ Play Store กดเข้าไป แล้วก็กดคำว่าค้นหา พิมพ์ตามผมนั่นเองครับ พิมพ์ว่า เกมดราก้อนบอล Z นั่นเองครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ ไอ้นี้ครับ ให้พิมพ์ตามไอ้นี้ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อันนี้ไหม ไม่ใช่ คนละอัน นะครับ เลื่อนลงมา พิมพ์ว่าดราก้อนบอลเฉยๆก็ได้ครับ เดี๋ยวพิมพ์ว่าดราก้อนบอลนั่นเองครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ครับ แต่ก็ผมบอก ก็จะเจอไอ้ตัวนี้นี่ครับ นี่ ประมาณ 22 MB นั่นเองครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็ดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยนี่ครับ สนุกมากเลยครับ ผมบอกไว้ก่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โดรนปล่อยสามารถปล่อยพลังได้ด้วยนี่ครับ นี่ครับ แล้วกดดาวน์โหลดไปเลยนี่ครับ กดติดตั้งนั่นเองครับ ต่อไป กดติดตั้งแล้ว ครับ ของผมโหลดไม่ได้นั่นเองครับ มันไม่เพียงพอนั่นเองครับ ต้องการตั้ง 56 MB เลยครับ แล้วก็วิธีที่เราจะแก้ไขได้ อย่างแรกนะทุกคน กดเข้ามาตรงนี้นั่นเองครับ กดการดาวน์โหลด กดเข้าไปในการดาวน์โหลดของท่านนั่นแหละครับ แล้วก็เลื่อนลงมา หาวิดีโอที่ว่ามันยาวแล้วก็คุณไม่ชอบดูแล้วนะครับ ถ้ามีสักวิดีโอหนึ่งคุณ เดี๋ยวผมสอน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมหาวิดีโอที่มันยาวๆ ไหนว่าที่ยาวๆ แล้วผมไม่ชอบดูนะ คนละอันไหมเนี่ย อันนี้ครับ ลบออก ก็เลื่อนลงมาอีกครับ ผมจะลบอันนี้ออกแล้ว เดี๋ยวโทษทีครับ ถ้าตั้งใจ ให้ลบออกนั่นเองครับ หรือว่าถ้าคุณไม่อยากลบมันก็ ลบแอป ทิ้งเลยนี่ครับ ผมมาลบมังกรดำครับ พอลบเสร็จแล้วก็ไปตรวจดูนั่นเองครับว่ามันดาวน์โหลดได้ยัง กดเข้าไปในแอปนี้เหมือนเดิม ลองกดติดตั้งใหม่ ก็รอนั่นเองครับ อยากรู้มากเลยครับว่ามันดาวน์โหลดได้ไหม โอ้ขอโทษขอโทษ ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมมันดาวน์โหลดได้ครับดู นี่มันดาวน์โหลดได้นั่นเองครับ เห็นไหมครับมันดาวน์โหลดได้เหรอ เฮ้ยบางคนงงครับ เมื่อกี้นี่ยังดาวน์โหลดไม่ได้เลยอ่ะ โหแป๊บเดียวติดตั้งแล้วเองครับแล้วผมก็จะเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนั่นเองครับ มาครับ เดี๋ยวรอก่อน ผมเคยเล่นด้วยนั่นเองครับ เกมนี้เกมไม่ใช่ออนไลน์นั่นเองครับ มา กดเปิดเข้าไปครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองครับ ผมจะสอนเล่นนั่นเองครับ ก็จะมีเหรียญเป็นอย่างนี้ รอก่อนรอก่อน สอนเล่นก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันมาก่อนครับ เดี๋ยวโหลดครับ มาแล้ว อย่างแรกนั่นเองครับ ให้คลิกปุ่มนี้กับปุ่มนี้นั่นเองครับ ครับดูเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ ก็กดตรงนี้ครับ นี่ครับมันก็จะเป็นของเดิมนั่นเองครับ นะครับแล้วก็ที่สอง ก็อันนี้นั่นเองครับอันนี้ ครับ ปุ่มแรก อันนี้แล้วก็เป็นการป้องกันนั่นเองครับ อันนี้คือหายตัวได้นะครับ ผมสามารถที่จะ ผมรับได้ด้วยครับที่ว่า นี่ครับดู จบแล้วครับแล้วก็คลิปไป ผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมขอไปเล่นเกมก่อนนี้นะครับบ๊ายบาย กดไลค์ให้ถึง 5,000 หรือว่า 500 ไลค์ก็ได้นี่ครับอย่าลืมกดติดตามด้วย